กินเยอะๆนะครับแม่ หนุ่มพาแม่ชราไปโรงพยาบาล ป้อนข้าวแม่ เป่าให้สุดทนุถนอม เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนแห่แชร์กันเป็นจำนวนมาก เมื่อเพจ You Love Clip ดัง ได้ออกมาโพสต์คลิปเรื่องราวสุดประทับใจของหนุ่มชาวจีนรายหนึ่ง พาแม่ไปโรงพยาบาล แต่นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เพราะสิ่งที่ทำให้คนทั้งโรงพยาบาลสุดประทับใจก็คือ หนุ่มรายนี้ป้อนข้าวให้คุณแม่อย่างทนุถนอม พร้อมเป่าให้หายร้อน หวังให้ผู้เป็นแม่นั้นทานได้สะดวกหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป ก็ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็น ต่อการกระทำของหนุ่มรายนี้ว่า มีความกตัญญูต่อผู้เป็นแม่เป็นอย่างมาก เนื่องจากในยุคสมัยนี้นั้น จะหาลูกที่ดูแลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้อย่างไม่อายใคร เมื่อทำออกที่สาธารณะนั้นยากมาก หนุ่มรายนี้จึงได้รับเสียงปรบมือไปเต็มๆ กับคลิปสุดประทับใจนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ